อันหนึ่งข้าขออภิวันไหว้ซึ่งพระไตรรัตน์ อันไพโรจน์ลุ่งจำรัดล่วงทิวากร ปุญญเขตตัง เป็นบ่อบุญบวรของปวงสัตว์ในทุกสถาน ขอจงอภิบาลคุณชยาภาปฏิโชคชัย ทั้งบริวารและครอบครัว ให้อยู่สุขสรานทั่วกันทุกวันคืน อายุวัฒโก ให้อายุยืนผิวพรรณชื่นกำลังอย่าร่วงโรย ธนวัฒโก ให้เงินทองแก้วทองโกยอย่ารู้ขาด สิริวัฒโก ทรงสิริเรืองวิลาสเรื่องชื่อลือเกียรติยศ สัพพทุกขาอุปัทวา ทุกโรคโศกกำสดจงเสื่อมหาย อุบาทอันตรายแรงกาลีเร่งพินาศ คฤหาสน์หอห้องจงรองเรือง สัพพโภคายาเปล่าเปลืองจงเนืองนอง ให้อยู่ครองผู้สุขเกษมสดชื่นเถิน สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยตถาคโต สิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจจัง สัพพกัมมาประสิทธิเตสัพพสิทธิประสิทธิเต ขอพรสัพพะจงประสิทธิ์แก่คุณชยาภาประกิจโชคชัยและท่านทั้งหลายที่ได้อยู่ในปริมณฑลนี้ ให้สำเร็จสมดังความปรารถนาในทุกประการโดยพลันด้วยเถิด
สาธุ